มิส มิส มิสรถใหม่ค่ะ
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.
โซดางงค่ะ โซดางงว่าพ่อเอาเอารถใครมาเฮ้โซดา เออสีแบบสวยใช่ไหมแม่ ดูค่ะยาม่องมาบอกสีสวยมาก
แจ๋วแจ๋วเก็บ
แจ๋วแจ๋ว
Thank you, Mama.
สวยไหมแม่
สวยสวยสวย
เออใหญ่ด้วยเนาะ
อืม
อือหือ
เดี๋ยว
ป้ายแดงด้วยเออ
โอ้ก้นมันก็ใหญ่โอ้อันนี้เนาะ
เออฮะก้นใหญ่ค่ะแม่ เราเน้นก้นค่ะเพราะว่าเราขนของเยอะ <laughs> โอเค
แจ๋วแจ๋ว
ยายม่องชอบเลยค่ะว่าสีสวยมากแจ๋วแจ๋วเลยค่ะ เปิดเลยแม่ เออ เปิดดูเลย อยากดูค่ะ
โอ้ โอ้ยรถใหม่ก็งามเนาะ สวยจังเลย
โซดาบอกหนูจะได้ขึ้นไหมเนี่ย ดูดูทรงละ เออหนูดูทรงแล้วไปแต่มันบ่ให้หนูขึ้นนะ
สวยสวยเบิ่งบอกว่านั่นว่าอีกขนของไป
อือฮะ
ละ ขนของลงจากท้ายรถไปเลย
ซื้อมากินกันนี่แหละค่ะ ซื้อมากินกัน เออค่ะรถถึงบ้านแล้วนะคะ แฟนทางบ้านก็เราก็จะเอาของลง ป่ะอ๋อเนี่ยผัดผักเอาไปโซนนู้นเลยเอาไปโซน อ๋ออันนี้เขามีอันนี้เขาแถมนี่มาด้วยไง หมวก
Gift set.
มีหมวกด้วย อะไรอีกอะเนี่ย แล้วก็มีนี่ค่ะเอาไว้ในรถค่ะอ่า อ่าภาษาอีสานเขาเรียกคันยูเนาะ ภาษาไทยเขาเรียกร่มกันแดดนะคะ ร่มกันแดด อืมนี่ค่ะดอกไม้ก็เดี๋ยวไปใส่แจกันนะว่าพี่ซี่ชอบเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็พวงกุญแจเดี๋ยวให้คุณคิดเอาออกมาใส่ ของเขาของเขาแท้เนาะเนี่ยค่ะหนัง เนี่ยค่ะ อาร์ เอส เอส อาร์ อ่ะโอเคปล่อยให้คุณคิดเขาต้องเรียนรู้ค่ะเพราะว่าระบบเอ่อให้ขับอัตโนมัติรถมันขับอัตโนมัติได้นะคะแบบเราไม่ต้องเหยียบเกียร์เหยียบอะไรเลยอันนั้นต้องเรียนรู้ค่ะ คือเรารุ่นเด๋อแล้วค่ะเราต้องเรียนรู้เรียนรู้อีกเยอะค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะเราซื้อมา ที่เอากระมังไปค่ะแฟนทางบ้าน เราจะมาปาร์ตี้ค่ะเลี้ยงทีมงานเรากัน เลี้ยงทีมงานแล้วก็ นี่ละค่ะเย็นๆนี่ละค่ะปาร์ตี้กันนะคะปาร์ตี้กันเย็นนี้
ห้าปีแข่งว่า
นี่บางที
เพชรไปไหนแป้วไอ้
อ่ะถือหน่อยสิยามั่งเอ้ยไหนจักรยานของแม่อยู่ไหน <laughs> มาถ่ายคู่จักรยานของนางขี่อะไรก็ไม่เป็นคือแม่ป้าไปซี่ถ้าจักรยานก็ไม่เป็นมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เป็นนั่งอย่างเดียวค่ะนางนั่งอย่างเดียวสวยเนาะดอกไม้เขาให้ก็สวยผู้จัดการก็ดูดูแบบมีราศีมากผู้จัดการเขา
อืมพ่อค้ารถ
อืมเอ้าเอามะพร้าวลงมาทำไมอ่ะ
มันก็มันยาก หวยเอามากิน
ผ่าเหรอ
อืมพาเอาไว้เป็นของหวานที่ละบาทนี่เจิมรถ
อ๋อเหรอ
อืม
เดี๋ยวผ่าแบบนี้ให้คุณทิพย์ไปแช่ตู้ไว้กินสักสองลูก
อืมมันก็ดีตัว
เหรอ
อืม
เหรอคะน้ำน้ำมะพร้าวใช่ไหมคะ
เออน้ำมะพร้าวก็
อร่อย
อันนี้ต้นของเราเองด้วยนะคะ
ขูด น้ำมะพร้าวนี่
นี่น้าเผยบอกว่าหวานมากนะคะอันนี้ใช่ไหมคะน้าเผย
หวานอร่อยใช่ค่ะ
เขาก็แห้งสิแซ่บตัว
อืม
หวานอร่อย
เดี๋ยวบักข้าวไม่หยัง
อุ้ยมะพร้าวทำไมอร่อยจังอ่ะ
มันเสียนี่
แล้วต้นไม้มันอยู่มะพร้าวเนี่ยมันโดนเค็มโดนอะไรมันจะสวยมาก
น้ำน้ำน้ำบ้านเรามันก่อยยังไง มันก็เลย
มันเลย
อร่อย
ใช่
เพราะว่ามะพร้าวชอบน้ำแบบนี้
ชอบน้ำเค็มๆเห็นไหมตามทะเลอ่ะต้นมะพร้าวเต็มไปหมดเลย
ใช่
จืดๆมันไม่ค่อยขึ้นเราก็เลยคุยกับคุณคิดว่าจะเอาน้ำผสมเกลือลดมัน <laughs> จะได้เหมือนทะเลจะได้เหมือนทะเลกัน โอ้นี่เอามาให้ทีมงานคนละถุง ให้แม่ใหญ่ด้วย
มีจักถุง
ส่วนอันเนี้ยมีปลาหมึก อันนี้เอ่อกุ้ง อันเนี้ยกุ้งที่ซื้อมาให้อันนี้ย่างเลยกุ้งเนี่ยย่างเออไม่ไม่ไม่ปลาหมึกเนี่ยย่างแล้วก็ปลาหมึกอันกุ้งอันนี้คั่วเอาจะได้ไม่ต้องย่างหรือจะย่างก็แล้วแต่ แล้วแต่คนทำเอาที่สะดวก ส่วนอันนี้หมูคอหมูตรงไหนของคิดเดี๋ยว เดี๋ยวป้าไปซี่ขอนั่นก่อนนะคะของมันเยอะค่ะ ดูคุณคิดน่าเกลียดมากเลยนะคะไปถอยรถป้าไปซี่ซะโอ้โหจะตก นาเลยอ่ะ เออเขาหัวเราะกันเต็มเลยพี่ดงพี่แดงหัวเราะเลย เอารถใหม่ค่ะเข้าไปจอดนู่นรถเราค่ะไปจอดซะโอ้โห ตายละทำร้ายจิตใจลูกสาวฉัน จะแม่นเนาะขี่ไม่หมาหอมเนาะคริดเนาะ นะขี่ใหม่หมาหอมจริงๆสดาวานุก็สิว่าได้คืนละละแม่ บังส่ง
เดินวนดูนะเมื่อกี้เนี่ย
เออบบนดูว่ารถอะไรจะน่าสงสาร แม่แดงเบิงส่งก็ก็สิว่าให้นุขึ้นดัก น่าจะสีผุละสีสมแล้วไปจอดไปกลางให้หน้า <laughs> ดูแค่รถแม่น่ะโซดาเอ้ยพ่อแกยังเอาไปจอดไว้ซะโอ้โห อ๋อ อ๋อ yes okay yes นี่นะคะมาดูกันนะคะ ว่าทำอะไรกินกันบ้างนะคะ วันนี้ก็เปิดเพลงนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ปาร์ตี้นิดๆหน่อยๆนะคะ ตอนนี้น้าเผยของเราเอ้าน้าเผยของเราก็ย่างหมูนะคะ กำลังจะอุ่นข้าวเหนียวค่ะ ปาดนี่ค่ะ นี่ค่ะปลาหมึกด้วยค่ะ ปลาหมึกด้วยมีไก่ด้วยนะคะ ไก่ย่างห้าดาว ลุงคิดจะมาลองชิมอ่ะหมูก่อนค่ะ แกหิวข้าวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะทำแจ่วเอาแจ่วไม่คิดหรือว่าจะเอาแค่ เอาหมูอันนี้กุ้งแม่ก็จะทำ กุ้งแช่นะคะส่วนกุ้งนึ่ง ส่วนกุ้งนึ่งก็อยู่บน กุ้งนึ่งอยู่บนนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้โหนี่ค่ะ นี่ร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ให้คุณคิดสักชิ้นก่อนค่ะ ให้แกชิม ก็ตอนนี้นะคะป้าเพชรซี่ก็ทำแจ่วให้แล้วนะคะแจ่วพริกป่นค่ะมันต้องกินกับคอหมูย่างแบบนี้นะคะแกอยากกินค่ะเดี๋ยวป้าเพชรซี่ไปเอาไก่ไอ้นั่นมาให้คุณคิดก่อนค่ะ นี่นะคะไก่ก็มี <laughs> แต่ไก่ยังไม่ได้อุ่น <laughs> ตอนแรกก็โอเคคุณคิดบอกอะไรแบบแบบสับไม่มีแบบสับก็มีนะคะเดี๋ยวเอาแบบสับให้แกก่อนนะคะในถุงนะคะ
บ่ไปที่ที่บ่เที่ยว
ตอนนี้นะคะก็ญาติญาติผู้ใหญ่ของป้าเพชรซี่ก็มานะคะมาอวยพรมากินข้าวกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวป้าเพชรซี่ไปเปิดเพลงก่อน
มันสองคนบ่ไปเอง
ให้เชื้อสายของเราผู้หลักผู้ใหญ่เรานะคะก็อวยพรนะคะ มาอวยพร ตาม เนาะแถวอีสานเรานะคะ คุณหลายๆเด้อค่ะ เป็นเชื้อสายของป้าเพชรซี่นะเนี่ยอืม
มาหาอยู่ตัว
ผมผมซื้อๆ
หมอกับยางพ่มซื้อๆอวยพรว่าไปใส่มาใส่กะ
สิบอก
อ๋อไปใส่มาไผกะให้ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยแค่นั้นน่ะ
เอ อกะจังสั่น
บ่ได้ว่าสิเว้ากับผู้นั้น
อ๋อ
เออน่ะละแม่เฮาคำกู
เพราะว่า ก็ go anywhere ก็ safety นะ
โอเคเลยโอเคเลยไปไล่ไปเลย
safety อ่า safety เออ
คุณค่ะ
ค่ะ
รวยรวยค่ะ
อ้าวพี่แดงกลับแล้วเหรอ
กลับแล้วเพราะว่า
สีนี่เราค่อยมัก แต่สีนี่ข่อยบ่มักอยู่แต่ว่าข่อย
สีนี่มันสมโพดดิ
ข่อยก็เลยบ่ปากเพราะว่ามันก็ดีอยู่ข่อยข่อยหังบ่แต่ว่าสีนี่สุดยอดเลย
เออแต่มันสมแปด อ่าโอเค
บ่บ่ แม่นแม่นแม่นสม
ใส่แล้วพ่อพ่อใหญ่
สมปานใดถ้าจังซี่เอาไปให้ลุง
ตาอาบ เพิ่นแล้ว
อืม
บ่
ถ้าสีขายแม่นบ่จ้ะโอเค
ไหนเป็นไงนาย
พ่อ
แต่สีนี่มีแต่คนมักนะเออ
พ่อลุงลุงสิ
บ่บ้านก็ให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดเขามาซิดเนี่ยหรอ
สีมันบ่ค่อยมีนำเด้สีนี่เขา
เออมา
มันส่วนใหญ่จะเป็นสีขาว
มัน ขาวแล้วก็ดำ
แม่เออ
สีนี่มันมีเฉพาะรุ่น อาร์ เอส เขาว่า มันมีสามสีดำขาวแล้วก็
ไปรอดปลอดภัย
ไฮเกอร์
ในส่วน
แล้วเป็นภูเขาบนสวิตซื่อน่ะไฮเกอร์ไฮเกอร์ไฮเกอร์อะไรนะเซซลีไอเกอร์เกไอเกอร์มันเป็นภูเขาบนสวิตเซอร์แลนด์ที่สูงสูงล่องจากอ่ายุ่งฟ้าว
อืม
สิแล้วเราได้
คิดมันนึกบอกโหเหมือนเขาเหมือนเขาผลิตมาเพื่อฉันเลยไฮเกอร์เกย์อ่ะเออ
โอเค
โอ้ยจะเป็นนอกครูสั่งครูสมคักเนี่ยป่ากัน
โอ้
<laughs> จะเป็นผู้ครูสั่งครูสมนี่เป็นป่ากันลุงเข้าเนาะ
เอาใส่เรามาแม่ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่รักบ้าน
เออไปเอื่อยไป
ไป เออบ้านสุดท้ายแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนี่กับเอื่อยอ่ะกับเมียผู้ใหญ่บ้าน
ไอ้ผู้ใหญ่บ้านครับไม่ใช่บ้าน
อีแม่ได้นี่อีแม่ได้นี่ต้องเฮ็ดเด้อสุดท้ายแล้ว
อ้าวไป เออ
หลังจากหลานสองคนเฮ็ดนี่
เออแล้วก็
ยอด
เจ้าซิดให้ลูก
แย่มองบาเนี่ยเออ
ตัวท้องด้วยเลย
ไปรอดปลอดภัยลำลำรวยๆได้
ไป
เออ
บาด
ด้วยตัว
ฮะ
ไปถือไปน้ำ
ท้องท้องเลย
เฮ็ดอีหยังก็ให้ค่าให้ขึ้น
กันถือไปไปห้อง
อืมไม่ต้องหลายดอกไม่ต้องหลายดอก
อืมให้คนนิยมส้มสอบลูกเข้า
เออมา
อืม
ไปไปไปน้ำหล่อ
เขาขายขายอีหยังก็ให้เขาได้
คำคุณคำคุณคำคุณ
ร่ำรวย
เออเจริญ
ทำมาค้าขึ้น
ไปยายไปกิน
เจริญ
ไปก็ได้ให้โศกได้ไม่โศกมีไส้มีแต่คนนับหนักศึกษาเด้อ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่บ้าน
<laughs>
ตัว
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านเอาได้นี่
ไปรอดรอดฟังตัวเนาะ
เออฮะ
มีโศกมีไส้ตัว
เว้ย
ฮะ
เอาเอาจังซี่ซะเอ๊ะเอาจังซี่ซะเพื่อนนี่ขี่ไปไปเฮียนให้ลุงเดินเด้อ
<laughs> ครับขอบคุณค่ะ ว้าวลูกยังสิมากูเอาหนูสิเอาไว้ลุงเวลาหนูไปถ่ายคลิปจ้ะโอเคอันนี้ให้ย่าหม่อง
โอเคตัวนั้นบ่ว่า
ย่าหม่องต่างยางว่นพุ่นเด้ว่นว่นว่นเออ
เอาให้ลุงขายลุงเด้อลุงเนาะ
แมน
มันเป็นเจ็ดแปดหมื่น
อืมเจ้าว่าขั้นบ่เนี่ยเอาไปเอาไปขี่ไปให้ไป
เขาคือไห้หน่อยเนาะสามหมื่นนึงเลย
วะ
ให้แต่แรกเออ
เหลือมันต้องซับบุหรี่เหรอ
นี่ค่ะก็คือตามแบบผู้หลักผู้ใหญ่เขานะคะเพราะว่าป้าพิซีก็เป็นคิดนะแต่ผู้ใหญ่หลักผู้ใหญ่นี่ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าจะให้มาเจิมเราไม่นั่นนะคะ
เขาย้ายฐานฐานการผลิตหนีหมดแล้ว และอะไร
แต่อย่างนี้แหละค่ะดีแล้วค่ะเชื้อสายเรานี่แหละค่ะอวยพรดีสุดละโอเคขอบคุณค่ะคุณแม่ไปทีนี้ไปยาวไปยาวไปบาดนี้ที่อุ้ยจะเป็นปัญหากันหน้าเอ๊ะชดาเบิร์สซิได้ขึ้นรถไหมเขาละล่ะ <laughs> คือสิบ่พ้นยี่เทา <laughs> ยี่เทาสมนี่ล่ะคือเก่า
มันก็วันนี้สมอะไร
แม่นนี่สมพอได้แม่น
เอาให้เปิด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 ให้โซดาเอาเอาขาไปบัง
พูดเลย
โอ้
บัง
พ่อ
วางนิดเดียวไม่ขึ้น
เออเขาไม่ให้ขึ้น
พูดเลยพูดเลย
โซดามานั่งงอนอยู่เนี่ยโซดานั่งงอนอยู่ค่ะพ่อไม่ยอมไม่ขึ้นไง
นี่
นั่งงอน
อิสุ
อีซูซู
โอ้เขาใช้แต่เขาว่าอีซูซูขายขายเออผู้ชายชอบอีซูซู
อิสุสุ ทุกคนอิสุสุเลยใช่
แม่นแม่น
กันเนาะ
แบรนด์แบรนด์เขา
แปลกแล้วเขาบอกว่าขายไม่ค่อยไม่ค่อยโดนกดราคานะอีซูซูอ่ะ
เยี่ยมจริงๆใช่ มีสองอิสุโตโยต้า
ไอ้น้องแทนบอกว่าตลาดมือสองอีซูซูราคาดีมาก
ราคาดีอีหลีอืม
ดีกว่าดีกว่ายี่ห้ออื่นค่ะเขาบอกตรงนะเออเนี่ยเออลุงก็อีซูซู
แต่พวกนี้เขาเขา เขาย้ายฐานการผลิต
มีแต่อีซูซูเบิดละจอดนี่
เอออุ้ยนี่ก็อีซูซูอันนี้ครอบเขาต้องเรียกว่าครอบครัวอีซูซูนะ หนูนี่คันแรกเลยนะเนี่ย เออไป นี่มากินข้าวกัน
เอาถือไว้เอาถือไว้
โอ้ยเราเห็นบ่เป็นเนาะ
ถือไว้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 
เด้บาท
นางคนไม่แก่
ตอนนี้นะคะลุงคริสก็เอากาแฟเพซซี่นะคะ นางดีใจได้รถใหม่ค่ะเอากาแฟมาแจกกันนี่ นี่ค่ะพี่สาวนะคะ อันนั้นค่ะลูกเขยแม่ใหญ่นี่คือแฟนของลูกเขยแม่ใหญ่ค่ะ
โอเคโอเคโอเค
กิน happy อย่ามองก็ยืนชื่นชมลูกเขยค่ะ นาง happy เออ เออแม่ใหญ่อวยพร โอเค
แข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
เรียกว่าอะไร
เออ
เขาชอบเขาชอบ เขา
เป็นกาแฟสุขภาพดี
เออกาแฟสุขภาพดี <laughs>